อิมินา สักกาเรนะ พุทธังอภิปูชยามิ อิมินา สักกาเรนะ ธัมมังอภิปูชยามิ อิมินา สักกาเรนะ สังฆังอภิปูชยามิ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ มะยัง ภันเต วิสุงวิสุง รักขณัตถายะ ติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามะ ทุติยัมปิ มะยัง ภันเต วิสุงวิสุง รักขณัตถายะ ติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามะ ตติยัมปิ มะยัง ภันเต วิสุงวิสุง รักขณัตถายะ ติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อทินนาทนาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ สุราเมรยมัชฌปมาทัฏฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ Sabbaṃ aparādhaṃ khamatha me bhante, ukāsa dvārattayena kataṃ sabbaṃ aparādhaṃ khamatha me bhante, ukāsa khamāmi bhante. อิติปิโส ภควา อะระหัง สัมมาสัมพุทโธ วิชชาจรณะสัมปันโน สุคโต โลกวิทู อนุตตโร ปุริสธัมมสารถี สัตถา เทวมนุสสานัง พุทโธ ภควาติ สวากขาโต ภควตา ธัมโม สันทิฏฐิโก อกาลิโก เอหิปัสสิโก โอปนยิโก ปัจจัตตัง เวทิตัพโพ วิญญูหีติ สุปฏิปันโน ภควโต สาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโน ภควโต สาวกสังโฆ ญายปฏิปันโน ภควโต สาวกสังโฆ ยะทิทัง จัตตาริ ปุริสยุคานิ อัฏฐปุริสปุคคลา เอสะ ภควโต สาวกสังโฆ อาหุเนยโย ปาหุเนยโย ทักขิเนยโย อัญชลีกรเนยโย อนุตตรัง ปุญญักเขตตัง โลกัสสาติ Ahaṃ sukhito homi. Ahaṃ niddukkho homi. Ahaṃ avero homi. Ahaṃ abyāpajjho homi. Ahaṃ anīgho homi. Sukhī attānaṃ pariharāmi. Sabbe sattā สัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น Averā hontu จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีเวรแก่กันและกันเลย Abyāpajjhā hontu จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้พยาบาทเบียดเบียนซึ่งกันและกันเลย Anīghā hontu จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลย Sukhī attānaṃ pariharantu จงมีความสุขกายสุขใจ รักษาตนให้พ้นจากทุกข์ภัยทั้งสิ้นเทอญ คาถามหาลาภของหลวงพ่อรวย ปาสาธิโก วัดตะโก จังหวัดพระนครศรีอยุธยา สัมพุชฌิตา จะ สัจจานิ เกรสะ พระพุชฌิตา สัพพโส คุณวิภา สัมปัตโต นรุตตโม มหาลาภัง สัพพสิทธิ ภวันตุเม คาถาปลดหนี้หลวงปู่ทวด นะปลดหนี้ โมปลดหนี้ พุทธปลดหนี้ ทาปลดหนี้ ยะปลดหนี้ มีศีลมีทรัพย์ด้วยนะโมโพธิสัตโต อาคันติมายะ อิติภควา ยะทาพุทโมนะ พุทธมะอะอุ นะโมพุทธายะ วิระทะโย วิระโคนายัง วิระหิงสา วิระทาสี วิระทาสา วิระอิทธิโย พุทธัสสะ มานีมามะ พุทธัสสะ สวาโหม ท่องแล้วบังเกิดโชคลาภมากมาย สวดเป็นประจำจะมีแต่สิ่งดีๆ เข้ามาในชีวิต สวดก่อนนอน ตื่นนอน หรือจบข้าวใส่บาตร นะชาลีติ ฉิมพาลี จะมหาเถโร สุวัณณมามา โภชนะมามา วัตถุวัตถามามา พาลาพาลังมามา โภคะมามา มหาลาโภมามา สัพเพชนา พหูชนา ภวันตุเม พุทโธ อิติปิโสภควา พุทโธภควาติ อิติปิโสภควา อะระหัง อิติปิโสภควา สัมมาสัมพุทโธ เอเตนะ อัจเจนะ อธิธามิ